สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเจอกันทุกวันแบบนี้หน้ากล้องวันละสามคู่จัดไปครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยกลุ่มกระแสต่างประเทศไลน์แอด เจ ดี สามสิบสามนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับแน่นอนไฮไลท์เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สี่ของแต่ละทีมครับแต่เวลาตีสามทั้งหมดสามคู่นะครับโบโลญญาจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับโมนาโกจากฝรั่งเศสครับโมนาโบโลญญารายการนี้มีแค่แต้มเดียวนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้วิลล่ามา ศูนย์สอง แต่ว่าในลีกเปิดบ้านเบียดชนะเลเช่มา หนึ่งศูนย์ นะครับแกนหลักก็เรโบฟลอยเลอร์ริคาโดออโซริโนกองหน้าซานดิเอโกคาสโตรครับเจอกับโมนาโกมีเจ็ดแต้มรายการนี้เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเซเวนาสเวตด้า ห้าหนึ่ง แต่ว่าสุดสัปดาห์แพ้พลิกล็อกคาบ้านกับองเช่ ศูนย์หนึ่ง ในลีกนะครับตัวหลักก็เลสเดอร์โกโลวินทาคุมิมินามิโนะกองหน้าบลิวเอมโบโลนะครับเจอหนเดียวปีที่แล้วเกมอุ่นเครื่องโมนาโกชนะ สามสอง ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันโมนาโกมีปัญหาพอบาโลกุลเจ็บเนี่ยพี่เห็นมองว่าเกมรุกหายไปเลยนะครับกระแสต่างประเทศไหลโบโลญญาเต็มๆครับวัดใจโบโลญญาปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับ คู่ต่อมาลิเวอร์พูลจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับเลเวอร์คูเซ่นจากเยอรมันนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยชนะมาสามนัดรวดเก้าคะแนนเต็มรายการนี้ครับเกมล่าสุดบุกชนะไลป์ซิก หนึ่งศูนย์ สุดสัปดาห์ก็พลิกแซงชนะไบรตัน สองต่อหนึ่ง นะครับดูแล้วเนี่ยอาร์เนสล็อตก็เตรียมใช้ผู้เล่นแกนหลักเหมือนเดิมนะครับก็ประตูเคเลเฮอร์ตรงกลางก็แม็กอลิสเตอร์กราเวนแบกสบอสไลน์แนวรุกซาร่ากับดีอาร์ตทีนี้อีกคนหนึ่งต้องเลือกระหว่างนูนเยสหรือไม่ก็โคดี้กักโปครับในขณะที่เลเวอร์คูเซ่น รายการนี้มีเจ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอแบรด หนึ่งหนึ่ง นะครับสุดสัปดาห์เล่นในบุนเดสลีกาทำได้แค่เปิดบ้านเสมอสตุ๊ตการ์ดศูนย์ต่อศูนย์นะครับสภาพทีมสมบูรณ์นะครับอามินอาลีเจ็บคนเดียวตรงกลางก็กริชาก้าโรเบิร์ตอันดิชตัวริมเส้นก็น่าจะฟิมปงกรีมาลโดนะครับแนวรุกฟอเรนเวียตกองหน้าวิกเตอร์โบนิเฟสครับเจอผลล่าสุดคือแชมเปี้ยนลีกปี สองพันห้า รอบ สิบหก ทีมนะครับตอนนั้นลิเวอร์พูลเอาชนะ สามหนึ่ง ทั้งเหย้าและเยือนครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองลิเวอร์พูลเป็นต่อแน่นะครับแม่คู่นี้พี่อยากดูตามหน้ากระแสต่างประเทศแล้วครับบอลคู่นี้มีโอกาสมีประตูทั้งสองฝั่งและอาจจะไปถึงสี่ประตูนะครับเบื้องต้นสามประตูยืนพื้นครับลิเวอร์พูลเลเวอร์การันตีสามประตูนะครับแล้วก็ไปปิดท้ายอีกคู่หนึ่งครับลิวจากฝรั่งเศสจะเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสจากอิตาลีนะครับลิวมีหกแต้มเกมล่าสุดบุกชนะแอตมาดริดมา สามหนึ่ง แล้วก็ลิกเอิงนะครับเปิดบ้านเสมอลียงในสุดสัปดาห์มา หนึ่งหนึ่ง ครับตัวเจ็บเยอะนะครับตัวหลักก็เอดอนเชโกว่าอังเคิลโกเมสโจนาธานเดวิดยืนกองหน้านะครับในขณะที่ยูเวนตุสก็มีหกแต้มในรายการนี้เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับสตุ๊ตการ์ดมา ศูนย์หนึ่ง แต่ว่าสุดสัปดาห์ในบอลลีกนะครับบุกชนะอูดิเนเซ่มา สองต่อศูนย์ ครับ ตัวเจ็บก็เป็นตัวเดิมๆนะครับดังนั้นเนี่ยคืนนี้แดนกลางมาเนโอโลคาเตลลี่เทิร์นคูปไมเนอร์แนวรุกเคนานยิลดิสกองหน้าดูซานวลาโฮวิชทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันนะครับกระแสต่างประเทศไหลยูเวนตุสเต็มๆแม่พี่เจตมองว่าเรื่องประสบการณ์นะครับยังไงแม่ทีมอย่างยูเว่ครับจะปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะลิวนะครับสรุปสามคู่หน้ากล้องพี่เจตชอบไปที่โบโลญญาแล้วก็ลิเวอร์พูลเลเวอร์การันตียิงเยอะนะครับแล้วก็ยูเวนตุสครับอย่าลืมนะครับกลุ่มกระแสต่างประเทศ เจ ดี สามสิบสาม ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ